Oh my my, it feels so good, it feels so good, it feels so good. Oh my my, gonna make my move. I'm all in, got nothing to lose. Oh my my, gonna shake it off. It ain't no thing, it ain't no thing. Oh my my, doing what I want, gonna do my thing, do my thing. Way up high and take it low. I'm feeling right from head to toe. Light it up and let it roll. Here I go.
อ่าสวัสดีครับวันนี้อากาศดีนะครับผมก็มาจะมารีวิวรถพี่โอมกันนะครับอ่าดูวิวนะครับตรงนี้ตรงเขาถ่านสวีนะครับผมบรรยากาศสวยงามมากนะครับอ่าว่างๆก็พาครอบครัวอะไรมาเที่ยวกันได้นะครับผมวันนี้ก็พี่โอมก็พาครอบครัวมาด้วยนะครับ <laughs> พามาแต่พี่วันนะครับ <laughs> ด้านบนก็เป็นศาลเสด็จกรมหลวงนะครับ โอเคเดี๋ยวให้พี่โอมมารีวิวดีกว่านะครับว่าคันนี้คือ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ หรือ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ใช่ไหมพี่โอม
ครับ
อ่าโอเคอ่าพี่โอมพี่โอมมาเลยครับพี่โอม
ครับผมก็ตอนแรกก็เป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ สองพันเก้า ก็แปลงก็ทุกอย่างเลย เอ่อยกเว้นแม็กอย่างเดียว ก็เป็นชิ้นหน้าทุกทุกชิ้นนะครับ แล้วก็
เป็นชุดสี
ใช่ชุดสีทุกชิ้น
ชุดสี
ถังน้ำมัน
แผงแผงคอ
แผงคอทุกอย่างแฮนด์
ครับ
แฮนด์แฮนด์อันนี้เดี๋ยวเป็นแฮนด์แต่ง แล้วก็ถังน้ำมัน ยางก็เป็นของหกห้าศูนย์ อาร์
อ๋อเดี๋ยวพี่โอมพี่โอมทำไมถึงถึงเปลี่ยนเป็นตัวตัวสปอร์ตครับพี่
เอ่อก็พอดีว่าตอนซื้ออ่ะ
เห็นเพื่อนหมอบแล้วถ่ายรูปไปสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนตอนซื้อคือ กลัวว่าจะขี่สปอร์ตไม่ได้กลัวจะเมื่อย
ครับ
กลัวจะอะไรแบบนี้ แต่พอออกมาปุ๊บไม่ใช่แนวแล้ว เห็นเพื่อนขี่สปอร์ตลองลองลองดู เออ ก็ขี่ได้นี่หว่า
อ๋อเห็นเห็นพี่สอนเวลาถ่ายรูปแล้วเท่พี่สอนแล้วเท่
เห็นพี่สอน เห็นพี่สอนแล้วเท่
<laughs> เวลาถ่ายรูปรถขึ้น
ใช่ใช่ใช่
แปลงหมดไปเท่าไหร่พี่โอมชุดอ่าชุดจาก
เอ่อ
ซี บี หกห้าศูนย์เนี่ย
ทำเองทุกอย่างเอ่ออะไรได้มือหนึ่งมือสองมาบ้างก็เหยียบสามกว่าครับสามสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่านะครับ
ครับผม ถ้าแปลงที่ศูนย์รู้สึกว่าจะเกือบเกือบห้าหมื่นครับ
อืมพี่โอมแต่งอะไรบ้างครับตอนนี้แต่งอุปกรณ์
เอ่อของแต่งใช่ไหมของแต่งก็มีเอ่อมือเบรกมือคลัตช์เอ่อของฟาเกียอ่าน็อตอุดอันนี้ของอ่าไทเทแท้เอ่อ
แฮนด์
แฮนด์เป็นแฮนด์ของค่ายค่ายคุณเจอ่าเป็นแฮนด์เป็นแฮนด์หมอบนะครับ
นี่โดมิโน
อ่าปลอกโดมิโนไม่ค่อยสวยละเก่าละ <laughs> อ่า ครอบ คาร์บอนเป็นเป็นหุ้มงานหุ้มของอ่าพี่ชายคาร์บอนครับ แล้วก็
พี่ชายพี่ชายหลังสวน
ใช่หลังสวนคาเพนอ่าใช่
อ๋อ หลังสวนคาเพน
อ่า อันนี้ครอบถังน้ำมันจะเป็น งาน pure คาร์บอนของแม็กเทค อ่าครอบถังเป็นของแม็กเทคตัวนี้อ่าสองพันกว่าบาท กันลื่นข้างถังของแม็กเทคห้าห้าร้อย อ่า อ่าตัวจับคลัตช์โมลิเทคตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาท
อืม
อ่าแล้วก็แต่งเป็นน็อตเลดทั้งคันเน้นผมชอบแบบเรียบๆ
ครับผมท่อพี่โอมท่อท่อเลยท่อเลย
แล้วก็ ท่ออันนี้เป็นเป็นโมริวากิ Japan อ่าเป็นตัวเป็นเป็น full ครับผม full
อืมฟูไหมพี่ตัวนี้ฟูไหม เป็นฟูเลยนะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะ
บัง
บังโซ่บังสเตอร์ก็เป็นของอ่าพี่งานหุ้มของพี่ชายคาร์บอนครับผม อ่าแล้วก็มีนี่อันนี้อันนี้อ่าท้ายสั้นอ่าตูด ตูดมอดของอ่าคุณครูอะไรซิ่งอันนี้หกหกพันกว่าบาท แล้วก็ท้ายสั้นอ่าเป็นของ ดี เอ็น เอ นะครับ ตัวนี้ติดอ่ามันติดไอ้นี้ได้ติดติดไฟเลี้ยวเดิมได้แต่แต่ไม่ชอบใช่อ่าไฟท้ายเป็นไฟท้ายแต่ง
อ๋อติดไฟเลี้ยวเดิมได้
เอ่อพันกว่าบาท ท้ายสั้นก็พันเก้า นะ นะอ่าอันนี้อันนี้ shifter แท้ศูนย์ครับ เจ็ดพันหกพันกว่าบาท แล้วก็
ตอนนี้ไม่ประมาณกี่กิโลแล้วครับพี่โอม
เอ่อหมื่นสามละหมื่นสามหมื่นสี่แล้วมั้ง
หมื่นสามหมื่นสี่อะพี่
ใช่ครับผมเดี๋ยวนี่นะว่า อ่าหมื่นสี่ละ
ครับผมหมื่นสี่อ๋อที่ที่ถามนี่คือผมไม่ได้ว่าขายนะครับพี่
<laughs> พวกน้องๆอะพาวิ่งเยอะ
อ่า
จริงๆพี่ซื้อมาจอดเนี่ย
ยัง จริงๆพี่โอพี่โอมีคันหนึ่งมีคันหนึ่งฟอซ่าฟอซ่า
เอาฟอร์ซ่าฟอร์ซ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีวิววันหลัง
ฟอร์ซ่าวันนี้เมียขี่ครับโหดโหดมาก
งานพี่ชายนี่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยไปรีวิวร้านร้านพี่ชาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปบุกเดี๋ยวเราไปบุกร้านพี่ชายกัน
อ่าพี่ชายมี พี่ชาย พี่ชายมีหลายคันด้วยอ่ามีหลายคันมีหลายคนด้วย
อ๋อนี่อีกตัวนึงอ่าตัวจับอ่าคาดนี้สามร้อยห้าสิบ
<laughs>
อ่าตัวนี้ มือเบรกมือคลัตช์ก็พันพันห้า
เออ
พันสี่ห้าสิบ
พอเปลี่ยนเป็นแฮนด์แฮนด์แต่งแฮนด์หมอบเนี่ยความรู้สึกเป็นไงพี่ตอนตอนขี่ตอนตอนขี่ไปไกลๆตอนขี่เล่นกันเนี่ยตอนกับแฮนด์เดิม
มีความรู้สึกกว่าสบายกว่าแฮนด์เดิมนะเพราะอ๋อเริ่มอีกชิ้นหนึ่งคือนี่ของงานของพี่หน่อยต่อพักเท้า
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้ท่านั่ง
balance กับแฮนด์
balance กับแฮนด์ใช่ใช่ มันจะ smooth กันขับง่าย
ก็คือถ้าไม่ทำเนี่ยมัน
อันนี้ด้วยเริ่มของแต่งกูเยอะจังวะ <laughs> อ่าฟาเกียร์หักปลาตัวนี้ตัวนี้พันพันเก้ามั้ง
อ๋อ เมื่อกี้ถามถึงตอนท่านั่ง
อ่า
พอเปลี่ยนปุ๊บ ต่อ พักเท้า
ใช่
smooth smooth ขึ้น
smooth ขึ้น feel เกียร์โยงอะ feel แฮนด์สนาม feel เกียร์โยงได้อยู่
เมื่อกี้พี่โอมใส่ shifter ใช่ไหม
shifter
อ่ะอารมณ์เป็นไงกับของเดิมเป็นไง
ลืมไปเลยว่าเคยมีคลัตช์
เวลา อ๋อ
<laughs> มันมันมัน เวลาเรา จากจากขึ้นอ่ะเราไม่ต้องกำคลัตช์มันมันมัน smooth มันมัน มันหนุกอ่ะมันมันอ่ะ อ่า แต่ตอนตกลงยังต้องใส่คลัตช์อยู่นะ
อ๋อ ยังยัง happy นะพี่ยัง happy กับคันนี้ยังรู้สึกสนุกยัง
ยังรู้สึกว่ายังขาดอีกเยอะเลย
ยัง
<laughs> ยังต้องเติมอีกเยอะเลย
<laughs> อ๋อ ผมว่าต่อไปต้องมีมีชุดเบรกแน่สงสัยชุดเบรกต้องมาแน่
เดี๋ยว ปีหน้าถ้างบพออาจจะเป็นงานของพี่หน่อยโซ่ตึงทั้งคันเลย
ครับ อันนี้พี่พี่ลืมอันนี้แล้ว
อันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้ชาร์จพลัด
อ่าล่า
<laughs> แต่ยังไม่พลัด
อ๋อ ล่าสุดเลยล่าสุดเลย
อันนี้สปาร์ตันคาร์บอนสองพันยี่สิบอ่ามันจะเป็นโอ้หมวกมันดีมากเลย
ครับ
จะบอกว่าแบบสองร้อยสี่แม่งยังไม่ได้ยินเสียง
อ่าสองร้อยสี่สิบ
ยังยังนิ่งอ่ะยังนิ่งอ่ะ <laughs>
ไปเป่าหูน้องน้องซื้อบิ๊ก
อ่
เออเป่าหู
ไบค์นี่
า
อีกอ่าตัวนี้เทคโนโลยีมันสุดยอดครับ
นิ่งไหมนิ่งเงียบ
นิ่งชิวชิว smoke เนี่ยกลางคืนนะคิดว่ามองไม่เห็นนะชัดเจ๋ว แล้ว
พี่โอมได้มาเท่าไหร่ครับใบนี้
ได้มา
บอกบอกได้ไหม
บอกบอกได้ไหมครับ
ไม่อยากบอกก็เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอิจฉา
เพื่อนอิจฉาเลยอิจฉา
เดี๋ยวไม่อิจฉาได้ยังไงครับผม
ได้มาเมียนั่งอยู่ด้วยบอกก็ได้ฮะเก้าพันห้า
โอ้ย
<laughs> บอกเมียทุกอย่างอ่ะแต่ง
เฮ้ยถูกเลยครับพี่ถูกถูกถูก
แต่งแต่งรถกี่บาทนี่บอกเมียหมด
ถูกพี่วันถูกถูกเลยเนี่ย
เออเขาเบิกมือหนึ่งมาหมื่นตกเกือบหมื่นเจ็ดอ่ะ ใส่ครั้งเดียวครับ
อืม แน่น
เออเขาครับครับไซส์เขาไปเชื่อคนใครไม่รู้เขาไปลดไซส์จริงๆเขาใส่
อ๋อ
L
พอดีแล้ว
มามาซื้อชาร์ก M เรียบร้อย เสร็จโจร
อ่ามีแค่นี้พี่อมก็แต่ต่อไปจะมีจะมีเพิ่มกว่านี้ทุกทุกทุกปี
น่าน่าจะ ตอบ ทุกทุกทุก
โอเค
แต่จะไม่ทุกเดือนนะทุกเดือนไม่ได้เดี๋ยวเมียตี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้ามาอัปเดตใหม่อีพีสอง
อัปเดตใหม่นะครับ
เออ
โอเค
เดี๋ยวคอยดูงานชุดพี่หน่อยโซ่ตึงแล้วกัน
ครับผม
ชุดหน้าชุดท้ายชุดถังเป็นเป็นหกห้าศูนย์พัน
ครับ อ๋อเป็นครอบเป็น
เป็นเป็นอ่าใช่เป็นตัวพันเป็นงานของแกคือตัวพัน
อ๋อ
เอส พี เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึง
ได้ได้เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้
ตอนนั้นก็มันร้อยร้อยคลิปตอนนั้นต้องร้อยคลิปแล้ว
อ่าน่าจะร้อยคลิปแล้ว
โอเคก็ขอบคุณมากครับพี่โอม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
You will not change my mind. I'm here to stay, I'll grind, I'll be the best all time. I will not fade, I'll climb. I'm here to stay, here to play. Got one life and I know what a year can change. My fear to fame, near the same. Got that voice in the back of my ear to say, don't give up, don't hold back, you're not enough. Stay on track, it's been tough, close the gap, it can suck, that's a fact, but no, I won't slow down. Hold my own right now, in the zone I found, finna blow this sound as I grow this crowd. You all know me now, being known, call it cloud, better watch the fuck out, yeah.
You will not change my mind. I'm here to stay, I'll grind, I'll be the best all time. I will not fade, I'll climb. Coast to coast, fin the roast. Any motherfucker who been thinking he could beat me though, keep him low, sneaking though. I'ma be the one creeping up until I'm eating foes. Believe me ho, you don't know all the shit I've been through, never gonna take it slow. Awake I go, now I know. The code flowing through my mind just like a wave it goes on. To be the best, must be different than the rest. Must commit to every test, turning no's into a yes. Fuck the haters, second guess, while you know what you do best. Take the risk and take the debt, count the cards and rake the deck, yeah. You will not change my mind. I'm here to stay, I'll grind, I'll be the best all time. I will not fade, I'll climb.